สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับบ่าวเจนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับเรื่องมือปืนนะครับผมจะมาทำชุดมือปืนนะครับทดลองมือปืนนะครับนะว่าผ่านไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับในวันนี้ นะครับ นะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับการทำให้ดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับก็ที่ชื่นชอบนกนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำอันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้กรงนะครับเอามาตั้งแล้ว นะครับผมจะเอามือปืนนะครับที่จะเข้าทำงานนะครับเพื่อที่จะ ทำงานต่อนะครับว่าผมทำลักษณะยังไงวิธีการที่เราซื้อไปแล้วนะครับเราไปทดลองยังไงนะครับบางคนเอาไปแล้วนะครับ ส่วนมาก บางคนเอาไปแล้วไม่เข้าใจนกนะครับไม่ได้วอร์มให้มันเลยนะครับ วิธีการวอร์มก็คือเราเอาไข่ไปวางก่อนนะครับเพื่อแล้วให้มันไปกกไข่ก่อนนะครับเราค่อยไป สลับไข่ให้มันนะครับบางคนไปเอาไข่นกเขาใหญ่ให้ทำเลยนะครับแต่น้อยบางตัวนะมันก็ทำนะครับแต่เพื่อความมั่นใจนะครับเราเอาไข่ปลอมไปวางก่อนนะครับแล้วพอมันกกปั๊บเราค่อยสลับนะครับอันนั้นมั่นใจกว่านะครับเพราะว่าไปถึงมันเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนะต้องให้มันปรับสภาพอากาศก่อนไม่ใช่ว่าไปถึงปั๊บทำเลยนะครับดังนั้นค่อนข้างจะไม่ค่อยแนะนำนะครับอันนี้วิธีแนะนำอันนี้ นะครับผม อันนี้ใบสน นะครับใบสนก็เก็บมาในทางนี้แหละ นะครับผมก็ผมจะใส่ให้นะครับแล้วเอาไข่มาวอร์ม ดูครับ ครับใส่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องเยอะ นะครับมีใบไม้มีไม้หัก แล้วก็ วางไปนะครับนะถ้าใส่เยอะนะครับมันจะเขี่ยทิ้ง นะครับบางตัวนี่ไม่เอา ก็มีนะครับมันเอาใจยากนะไม่ใช่ว่าเอาตัวเดียวเหมือนกันหมดนะครับค่อนข้างจะไม่ใช่ นะครับอันนี้มีใบไม้มีหญ้ามีใบสนนะครับผมก็จะเอาไปใส่ไว้ให้เพื่อที่จะรองรับเอาไข่ปลอมมาวางแล้วเอา แม่นกแม่มือปืนเข้ารอเลยเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ อันนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะ ให้แต่เรามองเห็น นะครับให้แต่เรามองเห็นเดินผ่านว่ามันมีไข่อยู่ไหมมันทำไหมแค่นั้น นะครับ ไม่ต้องไปปิดมิดชิดเกินแต่บางที่ต้องปิดมิดชิดนะครับ นะครับโอเคนะครับก็อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับที่ผมใส่หญ้าเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปจับมือปืนมานะครับ1คู่2คู่4คู่ นะครับนะว่าผมจะทำอย่างไรมาดูกัน ครับ อันนี้ก็จับมาแล้วนะครับเป็นมือปืนนะครับมือปืนของผมนะครับ ผมจะใส่เข้าไปนะครับแล้วเอาไข่มาวอร์ม หนึ่งใบนะครับมันมีเทคนิคดีกว่านั้นสำหรับคนที่เอานกใหม่ๆไปนะครับอันนี้ วอร์มก่อนนะครับมันเป็นงานเหมือนกันแต่เราต้องวอร์มนะครับวอร์มเพื่อที่จะมั่นใจนะครับมั่นใจแล้วจะปล่อยไข่ได้นะครับนะบางตัวซื้อมา18,000นะครับไข่มา2ใบ เราเอามาใส่เลยมันไม่ทำเสียหายนะครับนะ ก็แนะนำนะครับ ถ้ามันใช่ก็เก็บไปใช้นะครับถ้าไม่ใช่ก็ไม่ว่ากัน ปล่อยแล้วครับ เดี๋ยวไข่ปลอมมันอยู่แถวนี้เยอะไม่ใช่ไข่ปลอมไข่จริงนี่แหละเดี๋ยวผมไปเอาไข่ก่อน ครับผมอันนี้ก็เป็นไข่นะครับเป็นไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับเป็นไข่มือปืนที่ไม่มีเชื้อนะครับเราจะกากบาทไว้ นะครับเห็นไหมครับผมจะกากบาทไว้เพื่อที่จะให้มันรู้ว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับผมจะเอาไปวาง ในรังนะครับ อันนี้ผมเอามาวางในรัง นะครับอย่างนี้วางไว้อย่างนี้ นะครับ นะหนึ่งใบ นะครับผมก็ ทำการปิด แต่ปิดจะไม่มิดหรอก ครับปิดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผมวางไปแล้วหนึ่งใบนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกวิธีหนึ่ง นะครับอันนี้คู่ที่สองนะครับคู่ที่สอง คู่ที่สองก็ใส่ไข่เหมือนกัน นะครับ คู่ที่สองก็ใส่ไข่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเอาไปเอาไข่มาให้ดู ครับผม ก็ อันนี้เป็นไข่ อันนี้ไข่ไม่มีเชื้อหรอกนะครับเดี๋ยวผมจะวาง ให้ทุกคอก มีอะไรที่สังเกตลองคอมเมนต์ดู นะครับอันนี้พวกนี้ผมก็วางไว้แถวนี้แหละ นะครับ เวลานั้นเราจะได้วอร์มง่าย นะครับ อันนี้ ก็ปิดประตูไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาจับอีก2คอกเพื่อที่จะมาใส่ตัวนี้นะครับนะทำไมผมถึงใส่ใบเดียว งงไหมครับ ทำไมผมไม่ใส่2ใบนะครับวิธีการใส่นะใส่ใบเดียวหนึ่งนะครับแล้วพรุ่งนี้มาใส่อีก1ใบอันนี้คือวิธีการวอร์ม นกใหม่ๆเลยนะครับพอนกตัวเมียมันขึ้นปั๊บ ตัวผู้มันอยู่ข้างล่าง มันจะมองว่า ตัวเมียไปไข่แล้ว นะครับตัวผู้มันขึ้นไปปั๊บ อีก2วันอีกวันหนึ่งเรามาใส่อีก1ใบนะครับ มันก็จะคิดว่าตัวนี้ไปไข่ตัวนั้นก็ไปกกตัวนี้ก็ไปกกนี่ลักษณะมันจะขึ้นอย่างนี้ นะครับมันจะมองเห็นไข่เห็นไหม นะครับนี่ลักษณะแบบนี้ มันจะมอง รังมองเห็นไข่ปั๊บ มันคิดว่าตัวนี้ขึ้นไปไข่แล้ว เนี่ยตัวนี้คิดว่าตัวนี้ขึ้นไปไข่ นะครับขึ้นไปไข่ตัวนี้ก็ขึ้นไปกก นะครับพออีก1วันเรามาใส่ไข่ให้มันตัวนี้มันคิดว่าตัวนี้ก็ไข่เหมือนกันมันก็สลับกันกกเลยนะครับ พอเวลานั้นนะครับเห็นไหมลักษณะ นะครับ นี่ลักษณะ แบบนี้เลย นะครับ อันนี้คือวอร์มให้ดูแต่พวกนี้ เคยใช้งานมาแค่2ครั้ง นะครับอันนี้คือลักษณะ ให้ดูนะครับเห็นไหมเห็นตัวนี้กำลังขึ้นไหมครับเห็นมันเชงเง้อดูไข่ไหม <laughs> นะครับ นะ ก็ลองดูนะครับวิธีผม นะครับ ลองดูวิธีหลายๆที่นะครับก็ถ้าถูกใจก็ดูเห็นไหม ลงแล้ว นะครับลงแล้ว นะครับ ลงแล้วก็ขึ้นแล้วนะครับแป๊บเดียวแบบนี้ นะครับทำที่มันมีข้าวมีน้ำ นะครับแป๊บเดียวมันจะประมวลผลนะครับตัวนี้มันงงแล้ว ถ้าตัวนี้เข้าปั๊บตัวนี้งงเลยว่าตัวนี้มาไข่แล้วนะครับเราก็มันจะสลับกันเลย นะครับ อันนี้มันคุยกันแล้วนะครับลักษณะที่ผมเคยใช้นะสื่อสารกับมัน นะครับ นี่นะครับมันกำลังแบบทำรังนะครับเพราะว่าเราเอามาให้เขา นะครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้เลย นะครับนะใครที่มีมือปืนใหม่ๆ นะครับที่ อยากจะวอร์มอยากจะลองใช้วิธีนี้ดูนะครับหรือ มีเทคนิคดีๆก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ นะเห็นไหมครับลงแล้ว นะครับตอนนี้ลงแล้วกำลังลง นะครับอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับรังนะครับเขาก็ต้องจัดบ้านเขาให้มันดูสวยงามสมบูรณ์นะครับนี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็ลงแล้วเหมือนกัน นะครับเห็นไหมนะครับ นี่ลองไปใช้ดูนะครับวิธีผมนะครับ นะ ลองไปใช้ดูนะครับ นะมันเข้าแล้วนะครับว่าเป็นยังไง นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อกันนะครับ นะครับมันจะดูแล้วก็สบายตาสบายใจนะครับเราก็ มีกำลังใจพัฒนาต่อนะครับเห็นไหมครับ2ลังนะครับปล่อยมา2ลังมันก็จะขึ้น2ลังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมันก็ทำงานนะครับพอมันทำงานพอเรา รู้ปั๊บเราก็สามารถเอาใบ ที่เราต้องการมาให้เลยนะครับ เห็นไหมลักษณะตัวนี้นะครับ มันจะคลิปปีกเพื่อที่จะเรียกอีกตัวหนึ่งนี่อันนี้ตัวเมียนะอันนี้ตัวผู้เนี่ยอยู่ในไม้คอนไม้ตัวผู้นะครับ นะถ้าลักษณะแบบนี้พรุ่งนี้สลับไข่ได้เลย นะครับ นะอันนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่ง นี่ตัวนี้ก็กำลังจะลง ครับอีกอยู่ซ้ายมือก็กำลังจะลงอันนี้ลงแน่นอนนะครับแบบนี้ นะครับ นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับมือปืนก็มีครับ นะมันก็มีเยอะอยู่นะครับฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนี่ ไปนู่นนะครับ ครับไปนู่นนะครับไปนู่นครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันสวัสดีครับ